สัมมาสังกัปปะนะเป็นอีกองค์ธรรมหนึ่งใน มรรคมีองค์แปดนะซึ่ง อ่าก็คนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยคุ้นนะจะคุ้นกับสัมมาทิฏฐิ ใน อี พี ที่แล้วเนี่ยมากกว่า แต่สัมมาสังกัปปะนี่ก็ไอตัวเดียวกันแหละกับไอสังขารนะ สังขารกับสังกัปปะเนี่ยก็เป็นเป็นตัวเดียวกันก็คือเป็นความคิดนะเป็นความคิด เอ่อเป็นอีกมิติหนึ่งในการมองเนี่ยให้กับผู้ปฏิบัติธรรมได้เข้าใจได้ได้มองในในอีกมุมหนึ่งเนี่ย สังขารใน ปฏิจจสมุปบาทเนี่ยก็คือสังขารที่มีสัญญาเวทนาเจตนาผัสสะมนสิการอันนี้ อีกห้าองค์ธรรมอันนี้ก็อยู่ในในสังขารตัวเดียวกันนี่แหละแต่พลิกอีกมุมหนึ่งเหมือนกล่องมันมีหลายมุมอ่ะพลิกไปอีกเหลี่ยมหนึ่งอีกมุมหนึ่งมุมนี้จะมีหกอย่างก็คือมีกามฉันทะ กามสังกัปปะเนคขมะสังกัปปะ พยาปาทะแล้วก็พยาปาทะ วิหิงสาอวิหิงสานี่เป็น อาจจะออกบาลีหน่อยว่าไม่มีคำจำกัดความภาษาไทยที่จะสั้น ถ้าหากว่าใช้ภาษาไทยเนี่ยอาจจะต้องแต่ไม่สามารถจะบรรจุไว้ในกระดาษได้เลยนะ ขยายออกมาเอาเฉพาะชื่ออย่างเดียวนะ อันนี้ก็เป็นตัวที่จะ ให้กับผู้ปฏิบัติธรรมได้มองอีกมุมหนึ่ง มุมที่แล้วเนี่ยเป็นมุมของปฏิจจสมุปบาทคือเป็นเส้นทางว่าอันไหนเป็นปัจจัยตัวให้เกิดอันไหน อันนี้เป็น เป็นมุมที่มองในในตัวในตัวความคิดในตัวที่มันเกิดขึ้นมาเลย มันยังไม่ได้มันยังไม่ไปผสมกับใครมันยังไม่ไปเขาเรียกว่าไปสัมปยุต ไปไปผสมกับใครเป็นตัวของมันเองที่มันเกิดขึ้นมาอย่างเช่น กามสังกัปปะเนี่ย กามสังกัปปะนี่ก็คือ กาไอ กามนี่คือกายกายเราเนี่ยกอขึ้นด้วยกอไก่เนี่ยขึ้นกายกายนี่ไม่ใช่ไอ ไม่ใช่รูปหนัง สามสิบสองอย่างอะไรนะไม่ใช่อันนี้นะอันนี้มันเป็นอสุภะนะไอ้พวกพิจารณาตัวนี้แต่ว่าตัวที่ นักขาตามตาโจนะเป็นอสุภะแต่ว่าไอ้กายที่ว่าเนี่ยคือตาหูจมูกลิ้นกายนะ ถ้าขึ้นด้วยกามเนี่ยมันจะมันจะเป็นกายจะเป็นตัวนี้เป็นตัวตาหูจมูกลิ้นนะ ความคิดที่เกิดจากตาหูจมูกลิ้นในการไปกระทบ หรือไปเห็นหรือไปได้ยินอะไรมาเนี่ยเกิดความคิดขึ้นมาอันนั้นก็เรียกว่ากาม แต่ว่ากามในนี้คือกามที่ฝั่งฝั่งที่ชอบนะ ฝั่งที่อยากจะทิ้งคือเห็นเขาเรียกว่าเห็นภัยแล้วมัน เอ่อ กามเนี่ยมันเกิดยังไงเกิดสุขเกิดความสุขขึ้นมาทางกายก็จริงแต่ว่า อ่ามันก็ก่อให้เกิดความทุกข์ อ่าคือเราอยากจะให้สุขมันอยู่ คือเกิดความสุขเนี่ยใครๆอยากได้ความสุขตรงนั้นแหละใน บรรดาคนที่เกิดในโลกธรรมเนี่ยในโลกในในโลกที่เป็นมนุษย์เราเนี่ยเป็นโลกธรรมแปดนะ ใครๆก็อยากจะได้ความสุข แต่ว่ามันอยู่ในความมันอยู่บนความทุกข์ไง ความสุขที่อยู่บนความทุกข์เป็นยังไง เอ่อ ความสุขที่มันพอมันมีความสุขขึ้นมาเรามีความสุขแล้วเราก็อยากจะเอารักษาความสุขนั้นไว้ไอ้อยากที่จะรักษาความสุขนั้นไว้นั่นแหละคือความทุกข์ เพราะอะไร เพราะว่าไอ้ ไอ้ความสุขเนี่ยมันไม่ยั่งยืนมันก็ไม่จีรังมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามไอ้ปัจเจปัจจัยของมัน มันมันมันไม่เที่ยงอ่ะมัน มันไม่เที่ยงมันทนอยู่ไม่ได้เออมันไม่ใช่มันสุขแล้วมันจะสุขอยู่ตลอดอ่ะ มันไม่ได้สุขตลอดเลยเราแต่ว่าเราอยากให้มันสุขตลอดนะอันนั้นแหละคือความทุกข์นะที่มันแฝงอยู่ด้วยด้วยด้วยกัน เหมือนกับมีดที่มีไอ้คมกับไอ้สันน่ะมันต้องไปด้วยกันอย่างนั้นอ่ะ มันอยู่ด้วยกันอ่าทุกข์กับสุขมันอยู่ด้วยกันอย่างนั้นนะ ตัวเนคขมะก็คือความคิดคิดที่จะออกจากกามนะภาษาภาษาภาษากลางภาษาไทยนะออกจากกามครับภาษา ถ้าเป็นแปลเขาเรียกว่าออกบวชนะ ไปออกบวชอย่างเงี้ยนะมันก็เลยทำให้มองภาพของคำว่าออกจากกามเนี่ยคือ เอ่อไม่สนใจละในกามอะไรอย่างนี้นะ พวกนี้นี่ก็จะเป็นลักษณะของตัวสังขารเนี่ย ถ้าหากว่ามีอย่างว่าไอ้ สัมมาสังกัปปะเนี่ยมันจะเป็น มันเป็นทั้งตัวที่ดีทั้งข้าขึ้นด้วยสัมมาสัมมะสัมมะสัมมาทั้งหลายเนี่ยมันจะเป็นความจริงที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะดีจะชั่ว หรือว่าจะไม่ดีไม่ชั่ว หรือว่าจะอะไรมันเกิดขึ้นมาถ้าเป็นสัมมะสัมมะทั้งหมดเนี่ยที่เกิดอยู่อยู่ในเป็นภาษาบาลีเนี่ยมันจะมี สี่รูปแบบนะ ถ้าหากว่าเป็นเทวะเนี่ยเป็นเทวะเนี่ยจะมีสองคือมีสุขกับมีทุกข์อ่าอย่างมนุษย์เนี่ยมนุษย์มนัสสะเนี่ยก็มีมีมีสองแบบคือมีทุกข์มีสุขมีโลกธรรมมีลาภเสื่อมยาบมีโลกมีไอ้โลกธรรมแปดอะลาภเสื่อมลาภยศเสื่อมยศประมาณอย่างนั้นนะมีสองอัน แต่ว่าถ้าเป็นสัมมะเนี่ยสัมมาของพระพุทธเจ้าที่เป็นสัมมาเป็นบาลีเนี่ยมันจะมีอยู่สี่แบบ มันจะมีคือ เอ่อมันจะมีทั้งดี ทั้งชั่วนะ ดีอ่ามีดีอันหนึ่งอ่ามีชั่วคือชอบอันหนึ่งชอบอันหนึ่งไม่ชอบอะไรประมาณนั้นเถอะนะ อีกอันไอ้ต่อมาก็อันที่สามคือทั้งดีและไม่ดีอ่า เอ่อถ้าเปรียบเป็นดีเป็นสีขาวไอ้ไม่ดีเป็นชั่วเป็นสีดำเนี่ยมันก็ยังมีสีดำกับสีขาวแล้วทั้งมีทั้งดีและไม่ดีเลยนะอ่าก็คือผสมกันเป็นสีเทามันก็อ่าที่ มีอยู่ในโซเชียลอยู่ในข่าวทั้งหมดเลยแหละก็เรื่องสีเทาอะไรเงี้ยเออมันจะมีแบบนั้นในความคิดก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันนะคือยังแยกไม่ได้นะถ้าเป็นภาษา ธรรมะโบราณหน่อยก็เป็นโมหะไอ้หนึ่งโทสะเป็นสีดำสีขาวไอ้โทสะโมหะแล้วก็ไอ้โทสะอะไรนะมัน <laughs> ราคะโทสะโมหะนะมันก็จะเป็นสีเทาๆอย่างนั้นคือแยกยังไม่ออกว่ามันเป็นสีขาวหรือสีดำนะแต่ว่าจะมีอีกอันหนึ่งนะสำหรับสัมมาสัมพุทธะคือ ไม่มีสี <laughs> ไม่มีสีนะมีสีขาวมีสีดำแล้วก็มีสีเทาแล้วยังมาแล้วยังไม่มียังไม่มีสีอ่ะไม่มีสีอีกอ่า อันนี้คือมุมมองของ ของผู้ปฏิบัติธรรมที่จะต้องเข้าใจว่าไอ้ตัวสัมมาที่ว่าสัมมาสัมมาทั้งหลายเนี่ยใน ไม่ใช่มองแค่มุมว่าเอออันนี้มันดี เอออันนี้มันชั่ว นะหรือดีกับไม่ดีหรือผสมกันทั้งดีทั้งชั่ว ยังมีอีกอันหนึ่งก็คือ สีไม่มีสีก็คือสีใสๆอ่ะไม่มีสีอ่านี่คืออ่าพูดถึงความสัมมานะที่สัมมาสังกัปปะนี่ก็เหมือนกันนะ ก็มีทั้งกามอันนี้คือไอ้กามฉันทะเนี่ยคือความชอบนะเนคขมะเนี่ยคืออยากจะออกจากความชอบนี้เพราะความความสุขมันเกิดจากกามเนี่ยความหมายเป็นอย่างนั้นนะ ต่อมาก็คือพยาบาทพยาบาทเนี่ยมันเกิดขึ้นมาพร้อมกันกับ คำว่าจิตอยู่แล้ว นั่นก็คือเรียกว่าอะไรอิจฉาและมัจฉริยะจำได้ไหมเคยเล่าให้ฟังหลายครั้งแล้วก็มีอยู่ในบาลีด้วยนะอันเนี้ยมีอยู่ในชั้นพุทธวจนะอีกต่างหากอ่าเป็น อ่าคืออิจฉาเนี่ยไม่ได้แปลว่าอิจฉาริษยาของเราเนี่ยนะอิจฉาริษยาของเราเนี่ยเป็นมัจฉริยะเลยคือเป็นความตนีคือไม่อยากให้ใครได้ดีกว่าว่างั้นเถอะเออ เอ่ออิจฉานี่แปลว่าความอยากอยากได้อภิชาและเอ่อ เขาเรียกว่าอภิชาหรือว่าความอยากได้ แปลอิจฉา อีกตัวหนึ่งก็คือมัจฉริยะก็คือความที่ไม่อยากให้ใครได้เออคือไม่อยากจะให้ใครอ่ะไม่อยากจะไม่อยากจะให้อ่าคืออยากได้เนี่ยอยากได้เยอะๆแต่อยากไม่ถ้าจะเสียจะให้เสียน้อยๆมันก็พวกที่เราไป อะไรบนบานศาลกล่าวต่างๆซื้อดอกไม้ธูปเทียนไปห้าบาทสิบบาทที่จะไปขอให้ถูกหวยเป็นสิบล้านร้อยล้านนั่นแหละอันเดียวกันน่ะนั่นแหละคือ ไอ้มันติดมากับจิตอยู่แล้วอันนี้มันเป็นคิดปกติไม่ใช่สิ่งผิดปกติแต่อย่างใดไอ้ที่เราทำน่ะไอ้ที่เราไปขอไอ้ซื้อธูปเทียนไปแล้วก็ไปไหว้แล้วก็อยากจะได้ถูกหวยร้อยล้านพันล้านน่ะอันนั้นอันนั้นปกตินั่นแหละคนปกติเป็นอย่างนั้น คนที่ไม่ปกติคือพวกที่เห็นโอ้อันนี้มันทุกข์ อันนี้มันทำให้เราทุกข์เนี่ยนะ เราแยกออกจากทุกข์เนี่ยเป็นอัพยาปาทะคือไม่อยากจะทำอย่างนั้นแล้ว ก็จะออกมาบวชหรือว่าออกมาเพื่อที่จะไม่ไม่อยากไม่ไม่อยากทำอย่างนั้นเนี่ยความหมายเนี่ย ส่วนไอ้วิหิงสาเนี่ยวิหิงสาแปลว่าเบียดเบียนนะวิหิงสาเบียดเบียนถ้าพูดถึงเบียดเบียนเนี่ยก็ถ้าหากมองแปลไปอย่างอื่นก็ยากนะให้แปลไปถึงศีลแล้วกันศีลเนี่ยคือต้นของความไม่เบียดเบียนเลยศีลเนี่ยไม่เบียดเบียนทางร่างกายข้อที่หนึ่งครับเบียดจากการฆ่าสัตว์นะอันนี้เราไปติดคำว่าฆ่าสัตว์ซะแล้วนะจริงๆมันไม่ไม่ได้เบียดเบียนเบียดเบียนลมหายใจเขานะปานาติปาตาเนี่ยเขาลมหายใจคือไปเบียดเบียนเขาไม่ให้เขาอยู่เป็นสุขคือร่างกายเขาไม่เป็นสุขนั่นแหละความหมายนะไม่เบียดเบียนทรัพย์เขานะอันที่สองอันที่สามไม่เบียดเบียนของรักเขา มีคู่รักของเขาเป็นต้นอย่างเงี้ยนะ อันที่สี่คือไม่ไปพูดจาเบียดเบียนเขาอีกนะอันนี้ก็เบียดเบียนเหมือนกันเบียดเบียนด้วยการพูดนะอันที่ห้าก็คือการไป อันนี้เบียดเบียนตัวเองที่ห้าเนี่ยศีลข้อห้าเนี่ยคือสุราเมรยะเนี่ยคือกินเข้าไปแล้วก็ทำให้สติเราไม่ดีก็ไปเบียดเบียน พูดจาไม่ดีกับเขาก็เป็นศีลข้อสี่ไปแทะโลมลูกเขาเมียเขาก็เป็นศีลข้อสาม ไปต่อไปก็ไปลักของเขาบ้างไม่ไม่มีเงินซื้อเหล้าไปหาลักของมาขายของเขามาก็เป็นศีลข้อข้อสองไปไงหรือเขาไม่ให้กินเหล้าก็ไปทุบตีเจ้าของร้านเขาได้นี่ก็เป็นศีลข้อหนึ่งอย่างนี้นะอันนี้คือความหมาย ตัวสังกัปปะนี่ก็เหมือนกันนะสังกัปปะนี่เป็นเป็นอยู่ในความคิดนะอ่าเป็นอยู่ในความคิดไม่ได้ออกมาเป็นเป็นทางไอ้ วาจาเหมือนศีลแต่ว่าที่ให้ ให้มองภาพวิ วิหิงสาเนี่ยเป็นศีลเพราะว่ามันเป็นความคิดที่เกิดขึ้นที่จะ ที่จะเบียดเบียนคืออยากจะได้ของเขาอ่าคืออยากจะได้ของเขาด้วย จิตที่ดั้งเดิมของเราละอิจฉาและมัจฉริยะนี่แหละ ตัวนี้เนี่ยคือความความเห็นแก่ตัวที่เกิดขึ้นอยู่ในจิตของเราอยู่แล้วถ้าหากว่าใคร ไม่เห็นมัน จิตมันก็จะไปเป็นเลยเขาเรียกว่าอัตตาอัตตาเนี่ยมันไม่ได้แปลว่า มันไม่ได้แปลว่าตัวตนตัวเราของเราไม่ใช่เราอันนั้นแหละอันนั้นมันก็แปลอย่างนั้นแหละแต่ว่ามันเป็นผลของมันอันนั้นแหละ จริงเหตุของมันคือ มันผัสสะแล้วมันเป็นเลย เราไม่มีโอกาสได้ไปเห็นมันเลยว่า มันเป็นเราแต่เมื่อไหร่นะเขาเรียกว่าอุปทานอุปทานที่ว่าอุปทานเนี่ย คือมันยึดไปเลยมันยึดเลยพอผัสสะปุ๊บเนี่ยไปผัสสะปัจจยาเวทนาเวทนาปัจจยา ตัณหาตัณหาวิยาอุปทาน พอผัสสะปุ๊บมันมันไม่ต้องรอไป ให้คุณเวทนงเวทนาเลยมันผัสสะปุ๊บมันทุกข์เลยมันมันยึดติดเลยมันอุปทานเลยอันนี้คือความหมายว่าอัตตา เออไม่ใช่ว่าเป็นตัวตนอันนั้นอ่ะมันก็ใช่แต่ว่ามันเป็น มันเป็นผลของมันอ่าอันนี้ว่าไม่มีไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราอะไรนะอันนี้ตังปะมะเนโสหมัสมินมันมันใช่แต่ว่ามันไม่มันไม่ใช่เหตุของมันมันไม่ใช่มรรค อันนั้นมันเป็นผลนะ ตัวเหตุของเอ่อ ตัวตัวเหตุของทั้งหมดเนี่ยก็มาจากสังกัปปะ บางคนก็ไปคิดว่างั้นเราก็ออกจากความคิดเราก็ไม่คิดสิ ไม่คิดแต่คุณจะคิด <laughs> ถ้าคุณไม่คิดเนี่ยมันจะมีดีได้ยังไง ไอ้ความคิดเนี่ยมันมันเป็นกลางๆนะมันไม่ได้ไอ้ มันไม่ได้บอกว่ามันดีหรือมันไม่ดีแต่ว่าไอ้ต้นเหตุของมันที่เราเราทุกข์ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากความคิด ถ้าหากเราไม่คิดเราก็ไม่ทุกข์มันก็ใช่อยู่ในส่วนหนึ่งแต่ว่าไม่ใช่ว่าเราไม่คิดแล้วมันจะไม่ทุกข์ ถ้าเราไม่คิดมันก็ไม่มันก็ไม่รู้อย่างอื่นด้วยไงมันมันก็ไม่รู้อย่างอื่นมันก็ไม่รู้ดีไม่รู้ชั่วด้วยไงถ้าเราไม่คิดเนี่ยคือมันห้ามมันไม่ได้อยู่แล้วไอ้คิดเนี่ยมันต้องคิดของมันมันเป็นธรรมชาติของมันไม่ใช่ว่าเราไม่ไม่คิดแล้วไม่ทุกข์ อันนั้นนะ <laughs> ก็พูดเอาตาม คิดเอาแต่ว่าทำจริงๆเนี่ยเราจะต้องมาเปลี่ยนนิสัยของของจิต ให้เขามาให้เขามาอยู่กาย นะเอาความรู้สึกไว้ที่กายเนี่ยไอ้ไอ้จิตมันจะมาที่กายจิตมโนวิญญาณเนี่ยมันตัวเดียวกันนะแต่ว่ามันอยู่คนละเขาเรียกว่ามันอยู่คนละโมเมนต์อยู่เอ่ออยู่คนละบริบทอยู่คนละ สถานะเฉยๆเรียกกันคนละสถานะแต่ว่ามันแปลว่ารู้เหมือนกันนะจิตมโนวิญญาณ เอาจิตหรือเอาวิญญาณเนี่ยให้มาอยู่กับร่างกาย แต่ว่าไม่ใช่ว่าเอามาอยู่กับร่างกายแล้วมันดีใจว่าโอ้โหเรารู้สึกตัวได้ตลอดเวลามันไม่ใช่อย่างนั้น เราไม่ได้ต้องการให้มันมารู้สึกตัวตลอดเวลาเราต้องการให้มันเกิด จิตตะคือว่าเกิดจะตะให้มันให้มันเกิดในปัจจุบัน แล้วให้มันมีช่องว่างที่ให้เขาคิดเนี่ยเราจะเห็นการทำงานของจิตว่า จิตเนี่ยมันทำงานโดยที่ไม่ต้องเราเนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรมันเลยมันเป็นการทำงานของมันเองแต่เพียงแต่ให้เห็นว่าให้จิตเห็นจิตทำงาน จิตเขาถึงจะเชื่อไอ้ส่วนที่ไอ้พวกเราฟังอาจารย์มาฟังหลวงพ่อไปก็ดีฟังแล้วไปคิดแต่ละตาเองโอ้มันเป็นอย่างนั้นถึงแม้ว่าเราจะคิดได้เข้าใจถูกต้องตามขั้นตอนทุกประการ เราก็ต้องมาฝึกเหมือนกับพวกที่อ่านตำราขี่ม้า หรือตำราว่ายน้ำอ่านหนังสือมาหมดฟังมาหมดดูเขาว่ายน้ำพูดแข่งระดับโลกระดับโอลิมปิกก็ได้ แต่เราเองเนี่ยยังไม่เคยว่ายน้ำเลยเราไม่เคยฝึกว่ายน้ำเลยถ้าเกิดมีเหตุการณ์ที่เราจะต้องว่ายน้ำขึ้นมาเรือไปท่องเที่ยวพอดีเรือมันจมเลย <laughs> เราจะไปต้องว่ายน้ำเราจะว่ายน้ำเป็นไหมนะถ้าเราไม่ฝึกไว้ก่อนนะเป็นอย่างนั้นอันนี้คือความหมายของการที่จะให้พวกเรามามาฝึก เอาจิตไว้ที่เอามาจิตไว้ที่กาย พอมันเห็นแล้ว มันทำได้ตั้งแต่ขั้นที่เป็น เป็นธรรมะธรรมดาที่ใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย คือความคิดเนี่ยมันจะตัดถ้าหากเมื่อไหร่ที่ท่านทำมันนี้บ่อยๆนะเอาจิตไว้ที่กายบ่อยๆเนี่ย มันจะเกิดความคิดตัด ตัดภาพแบบตัดภาพทิ้งเลยเนี่ยเจโตวิมุตติเลยคือทิ้งมาเลยนะบางครั้งที่หลวงพ่อพูดอาพูดแล้วเนี่ยคือมันไม่มาจิตมันมันยัง <laughs> มันคิดอยู่มันไม่มามันมามันยังไม่มามันก็ต้องอ่ารอมันก่อนรอมันมานะ คือไอ้ตัวที่มันเป็นไอ้เขาเรียกว่าเป็น สัญญาเวทยิตนิโรธเนี่ยคือมัน มันภาพมันตัดเลยนะมันตัดปึ๊ดแต่มันทิ้งเลยมันทิ้งเลยแล้วมันไม่คิดเลยนะ <laughs> ใครเป็นใหม่ๆเนี่ยก็จะลำบากอยู่แต่ว่า ผู้ที่เป็นไปชำนาญแล้วมันก็จะกลับคืนมาสู่ปกติคือว่าจากสูงสุดคืนสู่สามัญก็จะคืนกลับมาเหมือนเดิมนะ อันนี้เนี่ยเป็นมุมมอง ของสัมมาสังกัปปะนะที่มันอยู่ในความคิดนะที่มันอยู่ในความคิดของเรามันมันจะมีทุกอย่างเลยทั้งสี่อย่างเลยนะทั้งดีทั้งชั่วทั้งไม่ดีไม่ชั่วอะไรมันจะอยู่ในกันในนี้เลยนะเพราะฉะนั้นก็ จิตของเราจะต้องเห็นความจริงความจริงคือมันมีทั้งหมดทุกอย่าง